สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ ตอนนี้ผมกำลังยืนอยู่ที่เมืองถูลูฟัน อยู่ในมณฑลปกครองตนเองของซินเจียง เมืองนี้นั้นเป็นเมืองที่แห้งแล้งไม่มีน้ำเลย สิ่งที่ทุกท่านเห็นอยู่วันนี้ยังเขียวขจีอยู่นั้น ก็มีระบบชลประทานครับ ชลประทานที่ว่านั้นก็คือเป็นชลประทานที่คนนั้นขุดลงไปอยู่ใต้ดิน เป็นคลองชลประทานที่ประหลาดที่สุดในโลกแห่งหนึ่งครับว่าไม่ใช่เป็นคลองชลประทานที่อย่างที่เราเห็นคือไว้อยู่ที่ผิวดิน แต่คลองชลประทานนี้เป็นการขุดลงไปข้างล่าง แล้วก็เจาะให้เป็นแนวส่งน้ำ แนวส่งน้ำนั้นส่งลงมาจากที่ราบสูงครับ เป็นบริเวณที่มีภูเขาเป็นหิมะ แล้วน้ำอันนั้นก็ค่อยๆไหลลงมาอยู่ที่ใต้ดิน เขาก็ขุดเป็นเขาเรียกว่าเป็นตาน้ำแนวส่งน้ำที่อยู่ใต้ดิน นั่นก็คือเรียกว่าคลองชลประทานใต้ดิน ซึ่งมีแบบนี้น้อยมากในโลก และที่สำคัญที่สุดเป็นเรื่องที่เกิดขึ้นเมื่อประมาณ สองพัน กว่าปีที่แล้วครับ สิ่งที่น่าสนใจครับท่านผู้ชมครับว่าประเทศจีนนั้นมีความแห้งแล้งมากขนาดนี้ แต่ทำไมมนุษย์ยังสามารถพัฒนาชลประทาน ทำไมมนุษย์สามารถยังอยู่เย็นเป็นสุขในสภาพของบรรยากาศภูมิอากาศ หรือภูมิประเทศแบบนี้ นี่เป็นความสามารถของมนุษย์นั้นที่สามารถจะยังชีพได้ แล้วก็สามารถนำสิ่งที่เป็นเรียกว่าทรัพยากรธรรมชาติได้จากใต้น้ำนั้นขึ้นมาใช้ครับท่านผู้ชมครับ ตอนนี้ผมกำลังนั่งอยู่ข้างๆ เรียกว่าเป็นคลองชลประทาน วันนี้เราคงจะเห็นนะครับว่ามนุษย์นั้นจะอยู่ได้หรือไม่นั้นต้องมีน้ำ และที่นี่มนุษย์อยู่ได้ก็เป็นเพราะว่าเขาทำชลประทานใต้ดิน ชลประทานเหล่านี้ทำให้เมืองถูลูฟันนั้นสามารถมีชีวิตชีวาได้ และเมืองถูลูฟันนั้นก็มีน้ำเหล่านี้แหละครับ ที่ไปช่วยให้เกิดการเกษตร การกินอยู่ แล้วก็การปศุสัตว์ วันนี้ รัฐบาลนั้นยังได้สร้างเขื่อนขึ้นมาครับ เพื่อทำให้เกิดการเก็บกักน้ำเป็นเขื่อน และแน่นอนเมื่อมีเขื่อนนั้นน้ำก็ซึมสู่ใต้ดิน และใต้ดินนั้นก็มาเสริมน้ำซึ่งดูแล้วเป็นน้ำที่มีคุณภาพดีมาก น้ำใสแน้วเลยนะครับ ชาวบ้านนั้นใช้น้ำเหล่านี้มาดื่มมาใช้โดยที่ไม่จำเป็นจะต้องมาผ่านเครื่องกรองใดๆ นั่นก็คือส่วนหนึ่งของ ชลประทานเมื่อ สองพัน กว่าปีที่แล้วครับ